ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใคร เขาอยากเห็นเราเด่นเกิน อันนี้ก็เป็นคำของคนในสมัยก่อน แต่ก็ยังสามารถเอามาเป็นข้อคิดของในสมัยปัจจุบันได้บ้างเหมือนกัน คนในโลกนี้เนี่ยก็อยากจะเห็นคนดี แล้วก็พยายามจะสรรหาวิธีการบอกว่าทำแบบนั้นดี ทำแบบนี้ดี ต้องดีแบบนั้นต้องดีแบบนี้ บางทีดีไม่ทัน ถ้าจะดีตามปากคนเนี่ยอย่าหวังนะดีไม่ทันหรอกไอ้คนร้อยคนเนี่ยมันก็อยากให้เราดีเนี่ยแตกต่างกันออกไปดีไม่ทันแน่นอน ดีไม่ทันตามปากคนแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวัง ดีในมุมของเรานั่นแหละดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปดัดจริตมากจนเกินไป หรือไม่ต้องไปตึงเครียดมากจนเกินไปว่าจะต้องไปดีตามปากคนนั้น ต้องไปดีตามคนนั้นพูด ต้องไปดีตามคนนี้พูด แย่แน่อยู่ไม่มีความสุขแน่ เพราะว่าถ้าเราเอาลมปากเอาวิธีการคิดของคนอื่น มาใส่ที่ตัวของเราแล้วบอกว่าเราต้องดีตามเขา เราพยายามจะให้ดีตามที่เขาพูดทุกคนเนี่ยเราไม่มีทางอยู่มีความสุข ดีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกเอาไว้แค่เพียงว่ามีกายวาจาที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น กายที่ไม่เบียดเบียนก็หมายถึงกายที่ไม่ประทุษร้าย ไม่ทำลาย ไม่ทำร้าย ไม่ลักขโมยอันเนี้ยดีแล้วเนี่ยใช้ได้แล้ว วาจาก็เหมือนกัน วาจาที่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดเหลวไหล ไม่พูดส่อเสียด อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะส่วนใจล่ะ ใจที่ดีก็คือใจที่คิดแต่เรื่องที่เป็นคุณงามความดี แต่ว่านะมันก็เป็นเรื่องที่มีเหมือนกันแหละไอ้เรื่องที่ไม่เป็นความดีบางครั้งมันก็เข้ามาเหมือนกัน แต่ถ้ามันเข้ามาเนี่ยเราก็ให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องความคิดที่ไม่ดี แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามขจัดปัดเป่าให้หมดไป โดยที่เราอาจจะบอกกับตนเองว่าเรื่องของเขา เขาทำไม่ดี มันก็เป็นสิ่งที่เขาได้ผลกับตนเอง เขาคิดไม่ดี เขาก็ได้ผลต่อตนเอง เขาพูดไม่ดี เขาก็ได้ผลต่อตนเอง เราต้องเป็นคนคิดดีพูดดี แล้วก็ไปสู่การทำดีเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็เป็นการเตือนตนเองไปในตัว การเตือนตนเองลักษณะแบบนี้มันเป็นเหมือนหนึ่งกับว่าเราพยายามหาสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ดีมาเป็นเรื่องของการเตือนตนเอง แล้วมองอย่างมีเหตุมีผลว่าคนที่ทำไม่ดีมันเดือดร้อนแบบไหน ตนเองเดือดร้อนเดือดร้อนสินะไม่มีความสุขสิถ้ามันมากเข้ามันก็เสียทรัพย์มากไปอีกก็เสียอวัยวะ มากไปอีกก็เสียชีวิตบางทีคนรอบข้างก็มีความทุกข์ไม่สบายใจด้วย โดยเฉพาะผู้ที่อยู่กับพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็ไม่สบายใจด้วยนะเรื่องอะไรเราจะไปทำเหตุแบบนี้ล่ะเรามองแบบนี้มองให้เห็นแบบนี้ เราก็จะเรียกว่าตั้งตนอยู่ในความดีอย่างถูกต้องเหมาะสมได้ ทีนี้ที่บอกว่า ดีตามปากคนอื่นเนี่ยไม่มีทาง เอาคำพูดของคนอื่นมาบอกแล้วเราจะต้องดีตามปากเขานะไม่มีทางคนเดี๋ยวนี้มันสารพัดความคิด บางทีคิดอย่างเดียวไม่ทำหรือบางทีคิดเพื่อให้คนอื่นทำตนเองไม่ทำก็มีเหมือนกันคนประเภทนี้ก็มีอันนั้นเราตามไม่ได้หรอกตามมาเราก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะเราจะไปตามปากคนอื่นมันไม่ได้ทีนี้เนี่ย เราได้เห็นแล้วว่าถ้าเราทำดีเนี่ยทำดีในแบบพุทธศาสนามันจะไม่เด่นเพราะว่ามันจะไม่อวดใครแล้วมันก็จะรู้ขึ้นมาทันทีว่าถ้ามันเด่นมากมันเป็นภัย เคยเห็นเหมือนกันคนในโลกนี้แทบจะหลายคนนะบางทีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเด่นความดังแล้วก็เวลาที่ในช่วงที่ขาขึ้นเนี่ยเรียกว่าขาขึ้นกำลังเด่นกำลังดังเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครว่าอะไรหรอกบางทีเนี่ยพวกก็เข้าไปชื่นชมไอ้คำชื่นชมสรรเสริญเนี่ยเหมือนยาพิษเหมือนกันถ้าเราไม่ระวังเพราะว่ามันเป็นคำชมเราก็ไม่รู้ว่ามันชมจริงหรือชมไม่จริงบางทีเนี่ยมันก็เป็นคำที่พูดเพื่อให้บุคคลคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นไปตามกระแส หรือพยายามที่จะเอากระแสใดกระแสหนึ่งมาให้บุคคลผู้ที่กำลังมีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะตามกันไปเนี่ยเรื่องนี้ต้องมีความระมัดระวังเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องของฝักฝ่ายทางสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ทางบ้านเมืองเนี่ยอันนี้ต้องมีความระวังมากเพราะว่าคนเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ที่ตกอยู่ในห่วงของโทสะจริตบ้างโมหะจริตบ้างก็คือความโกรธต่อกันบ้างความไม่รู้ในข้อมูลอันเป็นความจริงบ้างเนี่ยก็แล้วก็พากันทำอะไรอะไรไปโดยสิ่งที่เป็นเรื่องของความเสียหายก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เท่าทันรู้เท่าทันแล้วเราก็พยายามทำตัวให้พอดีเพราะว่าถ้าเราเด่นนักมักเป็นภัยบางทีเนี่ยมันเป็นคนละกลุ่มพอคนละกลุ่มก็ก่อให้เกิดคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ชอบพอคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ชอบบางทีมันยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้มันก็รอบางทีเนี่ยรอรอรอจนในที่สุดเนี่ยบุคคลบางคนตกลงเรียกว่าความเด่นความดังมันตกลงมันก็คอยซ้ำเติมเวลาถูกซ้ำเติมเวลาถูกเพศภัยเข้ามาต่างๆเนี่ยตั้งสติเอาไว้เพราะว่าคนในโลกนี้เนี่ยดังที่บอกแล้วว่ามันไม่มีใครหรอกมองกันและกันว่าเป็นผู้ดีโดยส่วนเดียวได้ก็ให้เรามีความระมัดระวังเมื่อเรามีความระมัดระวังพฤติกรรมของเราก็จะดีบางทีเนี่ยเราไม่ไปตามกระแสเราก็หยุดตัวเองให้ทำในสิ่งที่เหมาะสมพอเหมาะพอสมพอสมควรแล้วก็ตั้งตนอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าจะเป็นทิศทางที่เป็นตรงกลางให้ได้คำว่าตรงกลางก็คือไม่ยั่วยุไม่ส่งเสริม ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดความขัดแย้งกัน ถึงแม้จะมีบางคนพยายามจะบอกว่ามาสิมาเป็นฝั่งนี้สิฝั่งนี้มีพวกเยอะก็อย่าไปเชื่อเพราะแท้ที่จริงแล้วพวกเยอะพวกน้อยถ้าเป็นศัตรูกันก็คือความทะเลาะวิวาทความทะเลาะวิวาทนั้นเป็นภัย เป็นภัยที่เป็นเวรเป็นกรรมไม่มีสิ่งที่ดีเลยมีแต่ความเสื่อมยิ่งประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยคนฝ่ายใดก็แล้วแต่ในที่พยายามทะเลาะกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกทั้งนั้นแหละหรือแม้ว่าจะบอกว่าตนเองเป็นกลางแต่วิธีบางทีวิธีการจัดการเนี่ยไปจัดการกับพวกใดพวกหนึ่งหนักจนเกินไปเนี่ยก็ไม่เป็นกลางแล้วเป็นกลางในคำพูดไม่ได้มันต้องมีพฤติกรรมมีสิ่งที่ทำแล้วมันเห็นจริงๆว่าเป็นกลางอย่างแท้จริงและคนในโลกนี้เขารู้ว่าคนไหนเป็นกลางไม่เป็นกลางนะเขารู้แค่มองออกก็รู้แล้วว่าคนไหนเป็นกลางไม่เป็นกลางอันนี้เรียกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าพูดเสริมออกไปคราวนี้เนี่ยดังที่บอกแล้วว่าเราทำตัวเด่นนักจะเป็นภัยเด่นในที่นี้ก็คือว่าพยายามจะโอ้พยายามจะอวดเนี่ยมันจะเด่นมากมันจะเป็นภัยเพราะฉะนั้นให้รู้จักสงบนิ่งรู้จักใช้สติปัญญารู้จักใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักการและเหตุผลรู้จักพูดในสิ่งที่ควรพูดไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดพูดในเวลาที่ควรพูดหรือเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องพูดก็อย่าพูดชีวิตก็จะมีความสุขได้